Zero seven two Present.
สุข สุขาสัมปสาสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข เฮ้ ใครจะทำอะไรบ้าง ห้องละสอง
ใครจะล้วงใส่ถุงมือ
ห้องละสองคน
ใครจะล้วงคอหายก็ใส่ถุงมือ
มีผ้าเช็ดผนัง
อันนี้คือแปรงฟัน
อันนี้เอาไว้
อ๋อแล้วเขาเขาเขาเอาไว้ทำอะไรครับ
อ๋อ
อ๋อแปลงใช่ไหม ครับ
เพราะว่าบางทีห้องน้ำห้องน้ำมันมีกลิ่นค่ะ แล้วก็มันมีคราบที่ติดฝังแน่นอยู่อะค่ะ เช่นคราบที่แบบว่า เหมือนคนถ่ายหนักอย่างเงี้ยแล้วทำความสะอาดยังไม่ไม่ไม่สะอาดอะค่ะก็เลยต้องใช้น้ำยาช่วย แล้วก็ช่วยช่วยกำจัดกลิ่นด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำยานี้มันเป็น อี เอ็ม
ครับผม อันนี้ล้างเสร็จแล้วครับเมื่อกี้ อันนี้มามาล้างอุปกรณ์ครับผม เวลาทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ต้องมาทำความสะอาดอุปกรณ์ครับ อันนี้ครับผม ครับ แล้วนี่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 นะครับเนี่ยต้องทำความสะอาดครับ
เป็นเป็นวิธีการเรียงอุปกรณ์ใช่ไหมครับประทีปครับ
ถั่วต้มครับถั่วต้ม
เขาเรียงกันอย่างนี้เหรอฮะ
เรียนเรียบร้อยแล้วครับ ต้องแยกให้เป็นอย่างเป็นอย่างครับ ถุงมือก็อยู่ส่วนถุงมือครับ แปรงก็อยู่ส่วนแปรง นี่ครับ ให้ ให้เป็นระบบระเบียบเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็คือต้องขัดเพราะว่าเราจะได้ลดทิฐิของตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าปกติเราก็แบบ ขยะแขยงใช่ไหมคะของคนอื่นที่มันไม่ดีอ่ะของที่เสียเสียเราก็ไม่กล้าใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบลดทิฐิของตัวเองกล้าที่จะทำแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหมู่คณะฝึกความรับผิดชอบต่อหมู่คณะเห็นอะไรก็ทำอย่างเงี้ยไม่ปล่อยปละละเลย
จานไป
ตบมือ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 
ก็ไปล้างห้องน้ำเมื่อกี้ก็ได้อะไรหลายๆอย่างครับ ได้ ลดทิฏฐิมานะของเรานะครับ ก็ทิฏฐิมานะคือ ความถือตัวแบบนี้ครับผม ก็เราเราก็จะไปเราเอออะไร <laughs> ก็เมื่อกี้นะครับผมก็ได้ไปทำความสะอาดโถครับก็ได้ล้วงโถอะไรพวกนี้ครับ ก็ ห้องน้ำนี่เป็น มันไม่ใช่สิ่งสกปรกที่เราคิดนะครับ เป็น เป็นเขาเรียกว่าวิมานครับ
หนึ่ง สอง อ่ะค้างไว้สาม สี่พับเพียบ มือไม่ต้องมือไม่ต้องมือเออทำเหมือนกับว่าจะวิ่งจ็อกกิ้ง อ่ะสองอ่ะคุกเข่าอ่ะค้างไว้ อ่ะค้างไว้ทรงตัวให้อยู่ทรงตัวให้อยู่ อ่ะสองอ่ะสาม
เข้า
สาม สี่ พับเพียบไป